ดันตูดเลยดันดิดันเลย
สวัสดีนะครับ วันนี้วันเสาร์ที่ 27 7โมงเช้า ก็ พักพวกเราค่อนข้างเยอะนะครับ ที่พักไม่พอนอนในรถบ้าง ผมเองก็นอนในรถ นอนในปาเจโร่ ปีนี้ดีนะครับ ได้ที่พักดีหน่อยแต่ว่าที่พักน้อย เนื่องจากรถแข่งเยอะ ทีมแข่งเยอะ วิวดี วิวติดบ่อน้ำเลย มันเป็นเหมืองเก่าอ่ะ เหมืองพลอยเขาขุดพลอยกันมันก็เป็นสระ วิวดี วิวดี อากาศดีด้วย อากาศเย็นเลยอ่ะ ที่พักแบบนี้ก็ สนามบูซัฟไฟนะครับ ลองพิมพ์เข้าใน Facebook หาในเพจแล้วกัน บูซัฟไฟบ่อพลอย
เริ่มดุดันนะครับเมื่อวานนี้บอกว่ามหาชัย วันนี้เริ่มบูแล้วครับเพราะว่าคะแนนเริ่มดีขึ้นครับคะแนนเริ่ม เปลี่ยนสูสีวันนี้เริ่มความสนุกเริ่มแล้วผมบอกแล้ว ต่างคนต่างคะแนน ทิ้งกันไม่ห่างครับต่างคนต้องเตาจาก ซ้ายต้องขึ้นใหม่ทั้งสามคันเลยนะครับ การนำ เราไม่ได้ใช้ ยาสีฟันยี่ห้ออะไรฟันดำหมดเลยแต่ว่าดีครับ แล้วก็ใช้ยาสีฟัน มาแล้วครับคันที่สองเข้ามาต่อแล้วครับ เพื่อจะเข้า หมดเวลานะครับคันที่สามจะเข้าหมดเวลานะครับเอาแล้วครับเปิดประตูโดดมาแล้วครับ ดูครับ
ไททัน
สตาร์ทไม่ติด ดันตูดเลยดันอีกดันเลย เฮ้ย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  เฮ้ยบอกมันหยุดก่อนได้ท็อปท็อปอย่าเข้าไปบอกมัน ยาวใหญ่เลยทีนี้เป็นตัวหน้าหลุด มีเวลามีเวลาใจเย็นเลย
เอาเบลคันนี้ออกไปดิเอาเบลร้อยไปเบลร้อยไป เบลร้อยไป
เอ้ย
เบลร้อย
ท็อปท็อป ท็อป ระวังเชือกระวังเชือกสลิงไอ้ระวังเชือกวิน เชือกวินเก็บเชือกวินเดี๋ยวเดี๋ยวโอเดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยวหล่นเดี๋ยวหล่นหล่น
ไม่ได้ใช้
ก็บอกแล้วว่าโคตรมัน ก่อน ลงไปรอเลย ผมไม่รู้เขาเอายังไงกัน พี่เก๋ไม่ได้ตังมา หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว ก็วันนี้จบไปนะครับ 2SS วันนี้ทำเวลาดีทั้ง 2SS ไม่เชิงดีมากหรอกก็กลางๆอ่ะ มีคนดีกว่าเราอยู่แล้วล่ะ จบสวยรถไม่พัง3 คัน ตอนนี้ก็ล้างรถ เดี๋ยวล้างรถเสร็จก็กลับ ที่พักพักผ่อนพรุ่งนี้อีก 2S พรุ่งนี้มันจะเป็น S น่าเป็นลายสปรินต์นะเพราะว่าเขาเรียกว่าอะไรวะวิ่งโชว์ถ่ายทอดสดออกทีวี ก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวล้างรถเคลียร์รถก่อน ครับ ก็ตอนนี้แข่งเสร็จกลับมาถึงที่พักล้างรถเสร็จเรียบร้อยแล้ว ตกใจ รถเยอะชิบเอง บ้านมีอยู่6 ห้องนะแต่ดูรถจอดดิ20 คันได้ ดูบรรยากาศชิวๆกันเพราะวันนี้เราจะชิวๆ แข่งเสร็จเร็วรถไม่พัง
Electronic, blow the sonic roof up. I'm too honest when I take a few shots. They're too toxic, need to take the noose off.
วันนี้รีแลกซ์กันเต็มที่ พรุ่งนี้เหลือแค่ 2S สบาย วันนี้ วันสุดท้ายของการแข่งขันวันอาทิตย์เสียงผมไม่มีแล้วงงเหมือนกันแม่งเสียงหายไปไหนวันนี้ 2SS นะครับ 2SS 2 สถานีทดสอบเริ่มกันแล้วล่ะแต่พอดีเพิ่งซ่อมรีโวเสร็จ
ตัวหัวนะครับเวลาคะแนนเมื่อสักครู่นะครับ 42.56 ก็เกี่ยวเหมือนกันนะมาลูกนี้เนี่ยส่ง4หัวไปเหมือนกันกับ41 วินาทีนะครับ 42ตอนนี้ครับ 15ต่อรอสตาร์ทนะครับ รอจะเกียร์ในสนามแล้ว ต่อครับ ไปเลยครับ
ก็จบไปแล้วนะครับกับการแข่งขัน รายการออฟโรดที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประเทศไทย10เซียนประจันบาน ตอนนี้เราก็ล้างรถเคลียร์รถแล้ววันนี้วิ่ง 2 SS อ่ะตามมาดูวีโก้คันนี้กัน โอคู่ ชุดไฟดีแม็ก วิจรวด รีโวเมื่อคืนงอแง ทั้งระบบไฟทั้งเซ็นเซอร์ปั๊มเละ ก็ตอนแรกตั้งใจจะเอากลับบ้านพร้อมกัน แต่พอมันมีปัญหาระบบไฟก็เลย ให้อยู่มหาชัยไปก่อน ก็ไม่ได้กลับด้วยกันอีกแล้ว ประมาณนี้นะครับบรรยากาศแข่งเสร็จแล้ว กินข้าวกัน ก็ผ่านไปได้ด้วยดีนะครับ 2S วันนี้เร็วเร็วทั้ง 2S เลย แต่ก็ยังไม่ดีพอที่จะเป็นแชมป์ปีหน้าว่ากันใหม่ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ
Push past all the pain and you'll find a door. Open it up and finally explore everything that you thought you could never do before. And even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go.
ผลสรุปการแข่งขันครับ
การแข่งขันปีนี้อะครับ10เซียนที่ผ่านมาจะพูดยังไงดีอะ ไม่ค่อยประสบผลสำเร็จเท่าไหร่ครับสำหรับตัวผมนะความคิดส่วนตัว คือพี่ๆคนอื่นเขาก็โอเคแหละแต่ตัวผมรู้สึกว่าเราช้าทุกอย่างตอนขับมันก็รู้สึกว่าไวนะแต่พอได้มาดูคลิปที่ถ่ายออกมา ช้าไปทุกด้านตัดสินใจช้า ยังไม่ค่อยกล้าสู้เวลาปักหัวลงเนินเท่าไหร่อย่างรถคันวีโก้โบคู่ที่เสร็จเป็นวินจรวดก็ใหม่สำหรับเราโอเคในป่าเราอาจจะเคยใช้อะไรทุกอย่างซึ่งการไปเที่ยวป่าเนี่ยมันไม่ต้องใช้ความเร็วมันไม่มีแรงกดดันอะไรเนาะเราเที่ยวแบบสนุกสนุกแต่พอมาการแข่งขันเนี่ยทุกอย่าง มันต้องพร้อมที่สุดอะแล้ววินจรวดเราก็ยัง set up ไม่ลงตัวสำหรับการแข่งขันอะไรเงี้ยครับ ก็เลยมีตัวแปรค่อนข้างเยอะ ปัญหาที่เกิดขึ้นในการแข่งขันเอา3คันนะครับไล่ตั้งแต่วีโก้เลยดีกว่า วีโก้ที่พี่จีขับวีโก้โบคู่เครื่องมีปัญหาเรื่องน้ำดันตั้งแต่ก่อนแข่งละ แต่โชคดีปีนี้การแข่งแต่ละ S อ่ะมันสั้นมันวิ่งเครื่องยังไม่ทันร้อนน้ำยังไม่ทันเดือดมันก็จบ S ก็ไม่มีปัญหาอะไรคันนี้ถือว่าไม่มีปัญหาเรื่องเครื่องยนต์ก็จะไม่มีปัญหาเรื่อง winch จรวด ซึ่งเรา set up ยังไม่ลงตัวกว่าจะมาลงตัวก็วันสุดท้ายละ2 SS สุดท้ายละก็คือแทบจะไม่ได้ใช้ winch กันแล้ว พอมาอีกคันนึงเป็นไมตี้โบคู่นะครับอันเนี้ยรถพร้อมทุกอย่างแต่เราผิดพลาดด้วยการเตรียมพร้อมของเราเอง ด้วยรถทำเสร็จมาแล้ว 4-5 ปีละทีนี้เราเช็คทุกอย่างแต่ลืมเช็คอย่างเดียวคือ สายลมที่จะไปเข้าระบบ flow คันไมตี้โบคู่เข้า flow ด้วยการใช้ระบบลมนะครับเป็นระบบ pneumatic ทีนี้ สายลมพวกนี้มันมีอายุการใช้งานพออายุมันเยอะขึ้น 4-5 ปีเงี้ยมันก็เริ่มกรอบเริ่มเปื่อยพอถึงวันแข่งเรากำลังจะสตาร์ทสายลมระเบิดเราเข้า flow ไม่ได้แล้วแก้ไขกันหน้างานนู่นนี่นั่น อ่ะทีนี้ test ได้อะไรได้ละพอไปถึงออกตัวสายลมระเบิดอีก ทีนี้ก็เหลือแค่ขับ2ก็เลยใช้งานไม่ได้วันนั้นเราก็เลย DNF ผมจำไม่ได้ว่าวันที่2หรือว่า SS ที่3 SS ที่3ของวันแรกนะผมจำไม่ได้SS 2ครับ อันนั้นก็เป็นความผิดพลาดของทีมเราเองก็กลายเป็นว่า SS 2นั้นก็ DNS ไปก็เสียเวลาตรงนั้นเพราะจริงๆอ่ะตรงนั้นเราน่าทำเวลาแก้ไขได้เพราะว่า2คันอ่ะที่นำขึ้นมาเราสู้ขึ้นมาหมดละดันมาพลาดตรงที่ว่าคันที่3เนี่ยเหลือแค่ระบบขับเคลื่อน2ล้อมันก็เลยสู้ขึ้นไม่ได้ ก็มาเหลือรถผมมามีปัญหา หลังจากวิ่งจบ 2 วันแรกไปแล้ว วันที่2เนี่ยจบเร็วหน่อยจบแค่ประมาณบ่ายโมงแข่งเสร็จจบบ่ายโมงแล้วก็เตรียมตัวกลับที่พักอะไรกัน เครื่องยนต์มีปัญหาเกี่ยวกับระบบไฟคือรถเริ่มวูบเริ่มไม่เสถียรเราก็แก้กันเกือบทั้งคืนก็ไล่กันมาตลอดเกือบทั้งคืนทีมช่างทีม service ก็ทำกันเกือบทั้งคืนนะครับ มาเจอปัญหากันประมาณ 8 โมงเช้า ก็แก้ไขเพื่อให้วิ่งได้ใน 2S สุดท้ายซึ่งก็วิ่งได้สู้ได้ได้เต็มที่ ก็ประมาณนี้ครับปัญหาของรถ3คันในการแข่งขันครั้งนี้ 70-80% ครับลงแข่งแน่นอนผมอ่ะเอาแน่นอนละพี่จีแน่นอนละส่วนอีกคันหนึ่งก็ดูก่อนครับหน้างานว่าจะเป็นรถคันไหนอะไรไงณเวลานั้นอีกทีหนึ่ง ก็ค่อนข้างที่จะ 70-80% ครับสำหรับ10เซียน 2023 ในปีหน้า ก็สุดท้ายนี้เดี๋ยวฝากธุรกิจผมก่อนเลยก็ร้าน GoodGarage นะครับจังหวัดอุบลราชธานีเป็นร้านทำเกี่ยวกับ ตกแต่งรถยนต์ออฟโรดนะครับช่วงล่าง Profender ล้อยางแม็กสินค้า ARB TJM Iron Man สั่งได้ทุกอย่างติดตั้งได้ทุกอย่างนะครับ วิน Top Speed ADM ได้ทุกอย่างนะครับเราทำงานเฉพาะทาง ติดตามช่องนี้ด้วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับหรือว่า ใครอยากพูดคุยสอบถามข้อมูลในการทำรถเพิ่มเติมก็คอมเมนต์เข้ามาในใต้คลิปก็ได้ครับ อันไหนตอบได้ผมก็จะตอบอันไหนไม่รู้ก็จะบอกว่าไม่รู้ตามตรงอ๋อแล้วก็ฝาก อีกนิดนึงนะครับอู่ทิพมานเซอร์วิสนะครับ ทีมงานมหาชัยออฟโรด ก็เดี๋ยวจะขึ้น หน้าเฟซให้ด้านล่าง ก็กดเข้าไปดูได้ครับผลงานที่อู่ที่สำคัญนะครับขาดไปไม่ได้เลยผู้สนับสนุนทุกท่านนะครับทีมมหาชัยออฟโรดนะครับอู่ทิพมานเซอร์วิส nija 88 นะครับกูดกาลาดอุบลราชธานีมินิไนท์โฟโต้เลสซิ่งนะครับน้ำมันเครื่องสปีดออยล์บางมดเลสซิ่ง จานเบรก Runstop ผ้าเบรก nexzter ล้อ cosmis นะครับ กลุ่มของเพื่อนมหาชัยออฟโรดนะครับ shockpoint BK Card ADM แล้วก็ C คาวนะครับขอบคุณทุกท่านมากๆนะครับที่สนับสนุนเราในปีนี้และหวังว่าจะสนับสนุนเราในปีต่อไปเรื่อยๆนะครับ แล้วเราจะเอาผลงานดีๆมาฝากทุกท่านขอบคุณครับ